ขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างอนุสาวรีย์พานทีพลานทองบัมพบุรุษผู้สร้างเมืองพนามานานกว่า สามร้อยสิบห้า ปีในวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลหลักเมืองพนา จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อเป็นการรำลึกถึงสองพานพี่น้องที่สร้างบ้านแปลงเมืองพนามา จึงขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างอนุสาวรีย์พานทีพานทองตามกำหนดการดังนี้ โดยเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มบูชาแผ่นเงินแผ่นทอง รับวัตถุมงคลบรรจุใต้ฐานอนุสาวรีย์พานทีพลานทอง รับบริจาคข้าวต้มมัดจำนวน สามร้อยสิบห้า มัด ตามอายุการตั้งเมืองพนา รับสายบุญกองผ้าป่าจากหมู่บ้านต่างๆ และผู้มีจิตศรัทธา และเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที เริ่มพิธีบวงสรวง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พระสงฆ์สิบสี่รูปเจริญพระพุทธมนต์ พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ และพิธีสมโภชศาลหลักเมืองพนา เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที เริ่มพิธีวางศิลาฤกษ์ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาสิบสี่รูป พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างอนุสาวรีย์พานทีพลานทอง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุ ถวายปัจจัยไทยธรรม ปิ่นโตอาหารคาวหวาน จากประชาชนทุกภาคส่วน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มอบใบอนุโมทนาบัตร ผู้ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างอนุสาวรีย์ ในโอกาสนี้ คณะสงฆ์อำเภอพนานำโดยท่านพระมหาสำลีกิติปัญโย เจ้าคณะอำเภอพนาและฝ่ายฆราวาส นายธนัชชัยทวีป นายอำเภอพนา พร้อมคณะกรรมการสร้างบ้านแปลงเมืองพนา และว่าที่พันตรีเผชิญลับอินทรจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลพนา ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการสร้างบ้านแปลงเมืองพนา และประธานจัดงานในครั้งนี้ ขอกราบอนุโมทนาบุญ ท่านผู้มีจิตศรัทธา จิตอันเป็นกุศล ได้ร่วมคิดร่วมสร้างบ้านแปลงเมืองพนามาณโอกาสนี้ โดยท่านผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ จะได้รับใบอนุโมทนาบัตร และได้รับการลดหย่อนภาษี โอกาสดีๆ มีครั้งเดียว เสริมสิริมงคล สามร้อยสิบห้า ปีเมืองพนา จึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบุญสร้างกุศล สร้างประวัติศาสตร์เมืองพนาในครั้งนี้ร่วมกันนะคะ